แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย และคุณ Dark Horizon มากครับผมที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ ที่เริ่มก่อน
มือแรกต้องจี้ขึ้นห้าใบ
สอง
ไม่งั้นมีป้า
สาม สี่
แต่แต่จี้มันหมดตีไง
โอ้
มันยาก
แต่กี้มันขาดแคลนได้เกินไปนะ
มือสาบเยอะเกินเปลี่ยนสาม
เป็นสอง
หนึ่ง สอง
ฝ่ายเล่นไม่ได้
ไม่น่ารอด เหนื่อยแน่ๆ เริ่มนะ
ครับ
เริ่มจั่ว ไลท์จั่วจบยืนเก้าพัน
จั่ว
อืม
ตี
ได้เข้า
เฮ้ยเข้าอะ
เขาถังเขาจัง เดินจั่ว ไลท์
บวกคีย์ได้ก็ต้องแวนแวนเหรอ
ไม่ไม่เป็นได้ทั้งเรียนทั้งแวน ตีเลยเก้าพัน
เข้าไปเลย
ฮิว
แอสซิด
อีกแล้วอ่ะ โอ้ฮิวไปแล้ว สองใบ ขาดอะไรขาดขาดเกรดสองรอบเมื่อกี้ขาดเกรดสามเจริญพวง
ใช่
มันมี error อยู่อ่ะมันมันแบบ ย้ายจี้ขึ้น ย้ายแล้วมีแบบมีฟอร์เฟอร์ขึ้นแต่ไม่มีลุก
โอ้โหดีนะมีของคอร์สน้อย ออกออกออกความอะไรก็ได้ ทุก
สรุปหวดเลย
เข้า
คี
จั่วหนึ่ง
ม่วง
ไม่มีอะไร แตนดอ ไลท์โปรเทค เมื่อไลท์ลง เมื่อไลท์ลงเอ่อเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโจการ์ดหนึ่งใบยูนิตแถวหน้าทั้งหมดบวกหมื่นถ้าเป็นเกรดสามนะครับบวกคิเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งจั่ว
นี่ลงมาที่หลังไม่บวกใช่ไหม
ไม่บวกไม่บวกมันต้องแบบ
ต้องตั้งบอร์ดไว้ก่อน
โป๊ะอ่ะเออแบบโป๊ะแล้วอัพเลยแค่นี้ ยังไม่หมด ไปเลย ง่ายๆสิบสอง
เข้าเลย
ไม่มีอะไร
ฮิว
จบอยู่อยู่ไม่ได้อยู่ไปสามแล้วเว้ย
เราตีแบบโง่ๆเลยเออ ยี่สิบสาม
เอาไปแบบโง่ๆเลยไม่คิดว่าต้องเทคทิ้งก่อน
หลังจั่ว
อือฮึ Stand draw ไม่ไรไม่ไร คอ คอ อ่ะ skill ตัวนี้นะ มันบอกว่าเลือกที่อุลตร้าแมนอาร์ล็อกโซคือตัวมันบลูคือตัวนี้ แล้วก็ทริโอตัวนี้บนช่อง rear guard ทั้งหมดและนำเข้าสู่ soul ค้นหาอุลตร้าแมนกรูฟคือตัวเนี้ยหนึ่งใบ ไม่เกินหนึ่งใบ ride ทับ ถ้า vanguard ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าจะโดนลบได้แต่ถ้าไม่นี่ก็ไม่ก็ไม่โดนลบได้ไม่โดนอะไร ลงล่าง ปุ๊บ ปุ๊บลง อ่ะกิฟก่อนนะ กิฟปุ๊บ skill ปุ๊บลงเขาได้บาสหนึ่งหมื่นหมด แล้วก็อ่าหมื่นหมดปุ๊บ
โอเค
แล้วก็จวนหนึ่งก่อนจวนหนึ่ง แล้วก็บวกคีแถวหน้าบวกหมื่นอ่าโอเคแค่ไม่มีอะไร แล้วก็ อันนี้เป็นอันนี้โอเคได้อยู่ ลงตัวนี้ลง soul blast สองหนึ่งสองหงาย dam หนึ่งบวกห้าพันโอเคแค่นี้แหละ อันนี้บอกว่าเมื่อมันโจมตี ถ้าคุณมีตัวอุลตร้าแมนไทกะใน soul อยู่ดีบวกสี่พันเป็นสิบสองเป็นยี่สิบสองนี่ไทกะคือตัวนี้ ตัวเริ่มไทกะยี่สิบสอง
หมื่นหนึ่ง
โอเค อันนี้เป็นยี่สิบสองเหมือนกันสองคี
ยี่สิบสอง
ใช่สองคี
ขอสองไดส์
เป็นยี่สามสามสองยี่ยี่สิบสองโอเคสองได้กูฮิวก่อน
เป็นสามสิบสองสามสาม ใจกับผมเปล่าใจกับผมเปล่า
ออแวนดิ เออ
คนนี้ไม่มีคีใช่ไหม
อันนี้ไม่มีคีอันนี้เป็นสิบสิบแบบสิบเก้าแป๊บนึงนะคำนวณพลังก่อนสิบเก้าเป็นยี่สิบเก้า
ปล่อยเลย อ่ะปล่อย
จบ
ฮิว
นะฮะ
แกจะไม่มีอะไรฉันเล่นจริงใช่ไหมเนี่ย
เอ้ย ไม่ไหลไม่ไหลด้วย ลุยว่ะเขาลุยว่ะ
อีจีน่าเบื่อจังเลยไม่เอาไลท์ดีกว่า
เอ้ย เอาว่ะ
ไปยิงทิ้งไป
ก็ยิงได้ตัวเดียวอยู่ดี
อะไรแค่นั้นเลย
บอกว่ามันเป็นเกรดสองมันยิงเกรดสามขึ้น
ไปโซโซเกตสาม
ใช่เปล่า โทรสามโทรสามเข้าเลยสองทีก็เข้ามา
ตัวบ้าเลยวะเนี่ย
ดูไอ้ดูคุยออกไม่มีอะไร stand and draw ไหลบ่ได้ ขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สกิล รวมร่าง แถวหน้าบวกหมื่น กิฟ สกิลเขาหนึ่ง จัวหนึ่ง แถวหน้าบวกหมื่น และเป็นเกตและเป็นแสนสามหมดไอ้ไลท์ทับเกตสามบวกสองคี แต่ไม่มีอะไรอื่นเลยใช่ไหม
คนไม่มีขี้ผมไม่กลัว
โอ้ยมีคีไง
แค่คนนั้นคนเดียวแหละคนอื่นไม่สนใจหรอก
เออ โอเค แล้วก็ปล่อยมาอันนี้บวกหมื่นอยู่นะอันนี้บวกหมื่น โซบาสอง หงายแดมหนึ่ง บวกห้าพัน ลง ไอตัวนี้เมื่อลง skill เมื่อลงสนาม counter blast สองค้นหาอุลตร้าแมนในในชื่อกองการ์ดคุณหนึ่งใบ call ลงรถการ์ดที่ว่างอยู่ อุลตร้าแมน
ไอคนบวกขี้สินะ
ฮะเฮ้ยไม่เอา
ไอคนบวกขี้สินะ
เอามาทำไมล่ะเล่นไม่ได้ อ่ะตรงนี้แล้วกันง่ายดี โอเค อ่ะไปลุยอันนี้มันตีมีไทก่าอยู่ในโซนนะ อันนี้มันตีจะเป็นสิบสี่สิบสี่เอ้ยสิบสองสิบสองเป็นยี่สิบสามหมื่น
ปล่อยปล่อยปล่อย พลังจั่ว
เฮ้ยพลังว่ะ อันนี้เป็น อ่าเป็นหมื่นห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามขอห้าพัน
อะไรหมื่น
โอเคอันนี้ยี่สิบสอง สามสอง สองขี
สอง
ใช่
สองได้เหมือนเดิม
สองได้
อ่า
ออแวน ไม่เข้าเกือบไปแล้ว
อืมไม่ได้หรอก
จบเทิร์น จบเทิร์น
พวกคนขี้โม้
อุ้ยเอาอีกแล้วยิงไหนยิงได้ตัวเดียว
เห็นเป้ามาเกาะมาเกาะ มาเกาะ เห็นแค่นี้เลยมาเกาะอีดอก มาเกาะก็คือจบ
เวลอ่ะ
ต่อยก่อนเลยโซเกตสาม
เข้าเลย
มันกันตายนะ
ขี้ไม่ขี้ไม่ตาย ขี้ตาย
คิ
เออ
พลัง
หมื่นจัว
ตายไปซะ
ฮิววะล่ะ
ไม่ฮิวหรอก
ไม่ฮิวไม่ฮิวตาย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 